สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา แนะนำเกมบันไดงูนะคะ ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับหลักการนับเบื้องต้นแล้วก็ความน่าจะเป็นด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวทุกคนมาดูเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ทุกคน มันก็จะได้พบกับปลาดาว อันนี้คือหมากนะคะทุกคนแล้วก็นี่ อันนี้คือปลาวาฬนะทุกคนเนี่ยมองไงก็เหมือนปลาวาฬที่สุดในชีวิต อันนี้คือปูเอาขาปูหาย แล้วนี่ก็คือหอย อันนี้คือหมากของเรา แล้วก็ลูกเต๋า อันนี้ก็จะเป็นโจทย์นะทุกคน นี่คือโจทย์ ก็จะรวมเรื่องหลักการนับแล้วก็ความน่าจะเป็นอยู่ในนี้ ก็จะได้ความรู้มาก และนี่ก็คือกระดานเล่นของเรา แล้วเราก็แถมเฉลยไว้ให้ด้วย นี่ แต่ว่าตอนเล่นเราก็จะไม่ดูนะทุกคน เราเฉลยไว้ เริ่มแรกนะทุกคนเราก็จะมาเลือก หมากกันทุกคนเลือกเลย รออยู่ที่จุดสตาร์ท
หมากเราเจ๋งมาก
เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาโอนอยออกกันก่อนว่าใครจะเริ่มก่อน สอง สามอันนี้ก็จะเป็นโจทย์นะทุกคน โจทย์ก็คือถ้าเราไปตกเราก็ต้องตอบคำถาม เดี๋ยวอันนี้
เครื่องหมายนี้นะคะ เราต้องตอบคำถาม
สลับสลับกันทุกคน แล้วถ้าเราไม่ตกเลยเราตอบ อ่ะอุ้มอุ้มอุ้มเริ่มคนแรก
เหลือใช่ไหม
สองสองสอง โอเคมา ไม่มีใครเดินคำถามเลยวะ
หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
เลยเหรอโอ้
ชูคำถามให้กล้องดูด้วยนะ
คน
ต้องอุ้มอ่านให้ฟังหน่อย
ต้องการเรียงคำใหม่ที่ประกอบด้วยตัวอักษรสี่ตัว จากตัวอักษรคำว่า math โดยไม่จำเป็นต้องมีความหมาย โดยต้องขึ้นต้นด้วยสระได้ทั้งหมดกี่วิธี เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะทุกคนวิธีคิดของเราก็คือ อย่างแรกนะคะสระเรามีหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็จะล็อกให้มันอยู่ข้างหน้า เท่ากับเราเหลือสามตัวสลับกันได้นะคะก็จะเป็นสาม fact นะคะคำตอบก็คือหกนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง เย่มาเล่นเล่นต่อ
เมื่อกี้ตา
ขึ้นนี่เนี่ย
ไปนี่แล้วก็ถอย
ชนะแล้วชนะแล้ว
โอเค
เราได้ โอ้